วัสดีค่ะ มาขุดลีกอีก สวยจัง ยังไม่เจออีกเลยว่าลีกไปเกิดอยู่ที่ป่าไหนบ้างค่ะ อยากเจอเยอะๆ อันนี้อะไร อ๋อ ปีหน้าก็ต้องมาดูว่า ลีกเกิดมาอีกไหม แต่ที่แปลกใจคือ ไม่มีดอกแล้วลีกขยายพันธุ์ยังไง ขนาดกระเทียมโทนที่มีหัวเดียวค่ะ ยังมีดอกเลยนะ นี่เป็นลีกแดง ตรงนี้จะสีแดงเนี่ย ตรงนี้นะคะ ถุงมือเลอะเพราะขุดลีก นี่ใบยังอ่อนอยู่ อุ๊ย นี่ไงดอกเขาอะ โอ้ นี่ไงคะเนี่ย อุ๊ย ลีกกำลังออกดอก เดี๋ยวจะให้ดูช่อ ช่อดอกที่แห้งของปีที่แล้ว โอ้ เห็นแล้ว นี่สีแดงๆเนี่ยค่ะ นี่ นี่อยู่ตรงกลางเนี่ย นี่อีก นี่ นี่กำลังออกดอก มาข้างหน้าก็จะได้เห็นดอกลีกแล้ว นี่ไงคะ โอ้ เอาหัวนี้ เอาหัวนี้ อืม อย่า อย่าถอนเขาเลย อุ้ย เขากำลังออกดอก เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย แบบนี้ถอนง่าย ถ้าเอ็นเอ็นมาแบบนี้นะ อ๋อ อุ้ย อันนี้ก็ไม่ง่ายแล้ว เพราะว่า ดิ่งลงข้างล่างค่ะ กำลังออกดอก ดอกหนึ่งก็มีอยู่หลายเม็ด เออ คราวนี้จะพา อุ้ย เหยียบ เหยียบลิ จะพาไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ย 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 มันกินได้หรือเปล่าอ่ะ เหมือนที่น้องเขาเก็บไปกินจังเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย เออ แต่ไม่ใช่ที่น้องเขาเก็บไปกิน มันมีอยู่สามแฉก อันนี้มันมีอยู่หลายแฉก นี่ตรงนี้ก็มีนะ เนี่ยค่ะลีกเนี่ย เราให้ออกดอกจะได้กระจายมาถึงตรงนี้ ดูเนี่ยอันนี้อะไรก็ไม่รู้ ใบนะ เหมือนใบบวบเลยค่ะ ส่วนในนี้เป็น ลูกไม้ป่าญี่ปุ่น มันเป็นเปรี้ยวๆค่ะ ชุ่มคอ ชุ่มคอ เป็นขมๆนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวๆ พ่นสเปรย์กันเห็บแล้วนะคะ เพราะว่า ครั้งก่อนน่ะ เจอเห็บ เจอเห็บสองตัว ตกใจเลย ไหน อันนี้หย่อมนี้ หย่อมนี้เล็กเกิน เป็นหย่อมไม่ยังไม่โต นั่นนะคะนั่นน่ะเขาเริ่มออกดอกเห็นไหม เป็นสีแดงๆนั่นนะคะโอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นนี้สีเขียว ดอกเป็นสี ดอกเป็นสีขาว เนี่ยเห็นไหมลีก อันนี้ลีกเขียวค่ะ ก้านตรงนี้เขียว ถ้าลีกแดง เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย เนี่ยลีกแดง ก้านตรงนี้แดง ดอกก็เป็นสีแดง หายออกดอกแล้ว ดีดีเขาออกดอกแล้วค่ะ อืม เก็บต้นที่ใบเหี่ยว ถอนต้นที่ใบโห ลีกขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด นี่ไงคะ เนี่ย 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 คิดว่าเป็นเมล็ด ของปีที่แล้วเนี่ย เนี่ย อันที่ถอนเมื่อกี้ นี่ นี่อะไรสัตว์ นี่ค่ะ ห้าโมงเย็นแล้วมั้ง บอกลูกว่าอีกสองชั่วโมงมารับแม่นะ บางครั้งมันเพลินนะ อืม ออกดอกแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้กินได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้ยังไม่ นี่เป็นสีเขียว เนี่ย นี่ เห็นไหม ต้นตรงนี้เป็นสีเขียว คงแบบที่เพื่อนบอกเนี่ยยังได้ไม่เยอะนะคะ เพื่อนบอกว่าถ้าลีกออกดอกแล้วหัวลีกจะฝ่อ หัวสวย เนี่ยหัวขนาดเนี้ยสวย นี่ยังไม่มี ยังไม่มีดอกเพราะใบยังอ่อนอยู่ โอ้ดีจังเลย ยังไม่มีดอกค่ะ เนี่ย โอ้เริ่มแล้ว ไม่รู้ <laughs> ตาไม่ดี อ้าว ผิดแล้วค่ะ จะลงไปข้างล่าง นู่น จะลงไปทางนู้น เอ๊ะ เมื่อกี้ ตรงนี้ดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เก็บตรงนู้นค่ะ ตรงนู้น คราวนี้จะเก็บตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมใบเหี่ยวหมดแล้ว ครั้งที่แล้วไม่เก็บลีกแดง เพราะอยากให้มีลีกแดงเยอะๆ อ๋อ ตอนนี้รู้แล้ว ใบเหี่ยวแล้วจะออกดอกค่ะ ถ้าหากใบยังไม่เหี่ยว ดอกก็จะไม่มี นี่ไงคะ เนี่ย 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 อันเนี้ย ช่อดอกใส่ เออ จริงด้วย ดูที่เนี่ย นี่ดอก โอ้ ดีใจ ดีใจ รู้แล้วว่าลีกขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ยุง เนี่ย อืม โอ้ย ไม่อยากถอนเลย หัวเขา เออ เห็นดอกเขา อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นดอกแล้วไม่อยากถอน นี่ก็เหมือนกันค่ะ จะถอนที่ยังไม่ ไม่เห็นดอก อันเนี้ย นี่ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวกันรูด รูดตรงนี้ออกก่อน นี่ค่ะ นี่ โยนลงในหม้อน้ำขนมจีนทั้งหัวแบบนี้เลย อร่อย วันนี้ว่าจะ ว่าจะทำผัดไทย ผัดไทยที่ ที่ใส่หัวอันเนี้ย นึกอยากกินจะลองค่ะ นี่ถ้าจะหลุดเนาะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ลืมหยิบมีดมา หายจนได้ค่ะ เดี๋ยวก่อน ถอนตรงนี้แล้วถึงไปเดินตามมีด หายจนได้ นี่ คงอยู่ตรงเวิ้งนั่นแหละค่ะ อ๋อ เจอแล้ว อ้าว ขุดเวิ้งนี้เหรอ เมื่อกี้ เจอมีดแล้วค่ะ นั่น เจอมีดแล้ว นี่ มีดอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ <laughs> ไม่มีดอกยัง โอ้ เริ่มออกดอกอยาก เริ่มออกดอกแล้วต้นนั้น ไม่เก็บ โอ้ โอ้ ขอให้ออกมาเยอะๆ ปีหน้า อยู่ที่โคนต้นไม้เลย หัวนี่ นี่ นี่ค่ะ หูเมื่อกี้ผักกาดที่ว่าเหมือนผักโลเมนน่ะ มาครั้งเนี้ยใบเป็นสีเขียวเลย ไม่น่ากินเหมือน เหมือนครั้งที่มาครั้งที่แล้ว หัวนี้ได้ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย ไปถอนดอกต้นที่มีดอก อุ้ย นี่ไงคะดอกเนี่ย เนี่ย หัวนี้ใหญ่ใหญ่ น่ะ ขนาดอยู่ติดกับ เง่าไม้นะ เรียกว่าเง่า เนี่ยค่ะ เนี่ย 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 ช่อดอกเนี่ย เนี่ย ของปีที่แล้ว เห็นไหม ก็กระจายออกไป หัว ก็ยังไม่ฝ่อนะ นี่ค่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวจะลงไปขุดตรงนั้น แล้วก็สีเขียว สีเขียวอยู่ฟากนู้นค่ะ มันเป็นคล้อยลงไป เมื่อกี้ตอนที่เดินมาฝั่งนู้นน่ะ มันจะมีดอกผักกาดสีเหลืองสวยสวย เยอะเลยแหละ เป็นสีเหลืองค่ะ เก็บไปลวกมันจะมีรสขม น่ะ อยาก อยากไปตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปขุดตรงนั้น ยังได้ไม่เยอะนะวันนี้ ไปน้องเดินไปตรงนั้นลูก โอ้ยกุหลาบน้ำด้วยหลีกหน่อย น้องหลีกหน่อย โอ้เดินไม่ได้แล้วตรงนี้ ไม่ได้แล้วค่ะ งั้นไปขุด จะ จะเดินไปขุดสีเขียว ตรงนั้นเดินมันจะฉลับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ มีดอกด้วยนะนั่นน่ะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ